อีกระเทยเฒ่า เงินกู้ คนพ่อคนแม่มึงสอนเหรอซาลาเปาเนี่ยอาหารไทย ชื่อแม่งก็บอกแล้วซาเปา ซาซาก็สามแล้ว เหี้ยมึงเป็นคนรู้ภาษาจีนมึงยังโง่อีเหี้ย กูอยู่สิงคโปร์ประเทศคนจีนเลย อาหารเช้านี่ขาดไม่ได้คือซาลาเปาขนมจีบ บ้านพ่อบ้านคนพ่อคนแม่มึงสิ ซาลาเปาอาหารไทย อีเหี้ยถ้าชื่อทองหยิบทองหยอดฝอยทองทองทองอะไรเนี่ยอาหารไทยอีเหี้ยนี่เรียนสูงซะเปล่านะมึงเนี่ยมันโง่ อีโง่ ถึงได้เป็นหนี้ตอนแก่ไง ถ้าคนเขาฉลาดน่ะเขาหมดหนี้ตั้งแต่ตอนอายุสี่สิบห้าสิบและอีเหี้ยสาห้าสิบกว่ามาเพิ่งมาเป็นหนี้ อีควาย สงสัยไม่เคยออกจากประเทศไทยเลยมั้ง มึง เรียนภาษาจีน มึงรู้จักวัฒนธรรมจีน มึงเคยไปเมืองจีนปะ หืม อาหารจีนเนี่ยอะไรบ้างซาเปาขนมจีบฮะเก๋า เออส้นตีนอะไรไม่รู้เยอะแยะเป็นแบบที่ห่อๆแล้วนึ่งๆอ่ะ ไปฮ่องกงบ้างก็ได้นะ หืม อีควาย โง่ไม่เผื่อแผ่ใครอีสัตว์ สมแล้วล่ะค่ะถึงได้ต้องแบบมึงเนี่ยขี้ขาดอีเหี้ย อยากจะด่าใครก็ไม่มีข้อมูล ข้อมูลสมัยก่อนที่มึงมามามาบอกเป็นเหมือนข้อมูลทางการแพทย์ก็คือมึงไปแปลภาษามาดิเหี้ย โอ้ย นี่มึงกูถามจริงมึงเคยไปโรงพยาบาลหัวเฉียวไหมหืม อาหารเช้าโรงพยาบาลหัวเฉียวมีซาลาเปาไหมแต่สิงคโปร์ทุกที่นะตอนเช้ามีซาลาเปาค่ะอีสัตว์ ตามโรงแรมมีซาลาเปาขนมจีบโน่นนี่นั่นสารพัดของของจีนจีนอ่ะมึงเข้าใจไหม อีควาย อีควายอีโง่ อีกระเทยเงินกู้หน้าโง่